รู้จักคำนำเรื่อง แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ใบบัว และลูกช้าง หลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านเขียนพยัญชนะ คอควาย งองู ชอช้าง ยอหญิง ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน อ่านเขียนสระ สระเอีย อ่านว่า เอีย สระอัว อ่านว่า อัว อ่านแจกลูก งอ เอีย เงีย นอ เอีย เนีย ฟอ เอีย เฟีย มอ เอีย เมีย ยอ เอีย เยีย ลอ เอีย เลีย วอ เอีย เวีย งอ อัว งัว นอ อัว นัว พอ อัว พัว มอ อัว มัว รอ อัว รัว วอ อัว วัว อ่านสะกดคำ งัวเงีย งองู สระอัว สะกดว่า งอ อัว อ่านว่า งัว งองู สระเอีย สะกดว่า งอ เอีย อ่านว่าเงีย รวมกันเป็น งัวเงีย ใบบัว บอใบไม้ สระไอ สะกดว่า บอ ไอ อ่านว่าใบ บอใบไม้ สระอัว สะกดว่า บอ อัว อ่านว่าบัว รวมกันเป็น ใบบัว อ่านสะกดคำ โถยา ถอถุง สระโอ สะกดว่า ถอ โอ อ่านว่าโถ ยอยักษ์ สระอา สะกดว่า ยอ อา อ่านว่ายา รวมกันเป็น โถยา เปียคู่ ปอปลา สระเอีย สะกดว่า ปอ เอีย อ่านว่าเปีย คอควาย สระอู ไม้เอก สะกดว่า คอ อู คู ไม้เอก อ่านว่า คู่ รวมกันเป็น เปียคู่ ฝึกอ่านเขียนคำ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา อ่านคล่อง ร้องเล่น ฝึกจูงหาง บทเรียน ลูกช้าง จูงหาง ออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชม กระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย กิจกรรมชวนคิดชวนทำ เด็กๆช่วยกันเลือกอาหารของช้างและไก่นะคะว่าช้างกินอะไร และไก่กินอะไร มีตัวเลือกให้เด็กๆดังนี้ค่ะ กล้วย อ้อย มะม่วง มะขาม ข้าว ไข่ สับปะรด งา ข้าวเปลือก ผัก รำ หนอน ยังมีอะไรอีกบ้างคะ ที่ช้างและไก่สามารถกินเป็นอาหารได้ เด็กๆลองกลับไปคิดกันดูนะคะ